ของแซ่บบ้านเฮาและตำหัวสิไคเนาะ
ไปกล้วย ตำกล้วย
โอ้ ซื้อเอาบ่หรือเฮ็ดเอง
ย่าสบายเอาให้
โอ้
แม่ว่าเตียง
เพิ่นคือสิเฮ็ดเนาะ คือสิซื้อเอา
เอาสิซื้อเอา
เฮ็ดเองนะ
เฮ็ดชื่อหนูแล้วไปมุกเอา
โอ้ มุกเอง
แม่นมุกเอง แต่ว่าเหลือแต่ใบตองน่ะ
<laughs> มุกใส่ตอง เหลือแต่ใบตองติ
เอิ้นไผก็บ่เด้อ บ่เด้อ พอสร้างก็บ่กิน
มันอยู่พุ่นมันลมนะ
แม่น อันนี้มันบังลมแน่
นี่บังกำแพงแล้ว
คันว่าอยู่บ่อนโซนเฮือนสาวฝนแฮงขี้ฝุ่นเบิดมื้อเบิดเว็น
หลายเลย
แจนี่แล้วก็เดินวัดไคแน่ บ่ค่อยมีฝุ่น
มีลมปานใดเนาะ
บังเอานั่นได้
แม่น อยู่เตียงเฮือนสาวฝนน่ะขี้ฝุ่นหลายขนาด
ขี้ฝุ่นขึ้นมาแต่ทางบัดนี้ โอ้ย พอดีแล้ว
เอาไหม
โดย กินแล้ว จ้ำแจ่วจ้ำเกลือคือกัน
เออ เนาะ มากเลย
เธอ หมากถั่วแฮ ซื้อบ่อันนี้กะ
แฮ่บ่
แม่น
แม่ตู้ต้องถือโบให้
โดย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเฮือนสาวแต๋วตอนที่สร้างเพิ่นพักเนาะพี่น้อง ป๊าดโธ่
หมูมาเป็ดไก่
เออ เป็ดไก่นะ
ประตูเราคือตรงกันคักแท้นี่เนาะพี่น้อง
คนละเนาะ ปลูกมันนี่จะได้
เพราะประตูเพิ่นตรงกันคักเนาะพ่อเนาะ โอ้ คักๆ เชิงกันแบบว่า ถ้าสมมุติว่าเราเปิดประตูไว้นี่เนาะ อันลูกของเรานี่เนาะ แล่นนี่สอดวึดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ คักๆๆๆ ประตูตรงกัน เพิ่นว่าคนใจตรงไปตรงมาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย คักๆๆๆ ทางนี้กะ ทางนี้กะ ขึ้นแล้วพี่น้อง ก็ขึ้นเพียง บ่อนี้ก็ยังอีกสองก้อนเนาะ ก็จะเพียงวงกบ ส่วนห้องนี้ก็พี่น้องเอ้ย ห้องนี้นี่เพิ่นยังบ่ทันแตะต้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิเอาอันนั้นก่อนเนาะนี่ อันนี้คือเทมื้อเช้านี่เนาะ นี่เนาะ คือเพิ่นเทมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็คงจะได้แกะเนาะอันนี้
ยังพอแม่
จังแบบข้างในเนี้ย ข้างในกันแล้วก็
สาวแต๋วลาวก็เฮ็ดเวียกเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เวียกหลายพอสมควรเนาะ เบิดเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ เฮ็ดเวียกซอยช่างแล้วก็มาซักเสื้อเนาะ ซักเสื้อซักที่อยู่ที่นอนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แดดเนาะ แต่ลมพี่น้อง โอ้ ผู้เพิ่นเอาที่นอนเพิ่นไปตากไว้พู้นพี่น้อง ไปตากผึ่งเนาะ บางเทื่อก็คันเราบ่ปัดบ่ซักอิหยังมันก็เหม็นเนาะ เหม็นแบบเหม็นอับเหม็นในขี้ฝุ่นเนาะ เราก็ต้องเอามาตี เอามาปัด ถึงว่ามันจะซักบ่ได้แต่ก็เอามาเคาะขี้ฝุ่นออกเนาะ ปาดพู้นเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปาดทางเพิ่นกินข้าวพี่น้องเอ้ย ปาดลมพัดมาหอมหวนๆ สบายดี
เลย
ปาดได้หยังกินนะ
ตำหัวไชไข่ผสมผัก
ทำพัก
ของแซ่บบ้านเฮาและตำหัวสิไข่เนาะ
หน้ามุกหนูเราไปกล้วยตำกล้วย
อืม
โอ้ซื้อเอาบ่หรือเฮ็ดเอง
ไอ้ แม่ย่าสบายเอาให้
โอ
ทาง้แม่มาเตียง
เพิ่นคือสิเฮ็ดเนาะคือสิซื้อเอา
เอาชีชื่อเอานะ
เวลาเช็ดเองนะ
เอาเฮ็ดชื่อหนูเราไปมุกเอา
อืมแต่มุกเองเหรอ
โอ้มุกเอง
แม่มุกเองแต่ว่าเหลือแต่ใบตองน่ะ
<laughs> มุกใส่ตองเหลือแต่ใบตองดิ
เอาไหม เอิ้นไปกับเด้อเด้อพอสร้างกับบ่กิน
มันอยู่พ้นมันลมนะ
แม่นอันนี้มันบังลมแน่
ลม
นี่บังกำแพงแล้วนะ
บางกำแพง
คันว่าอยู่บ่อนโซนเฮือนสาวฝนแฮงขี้ฝุ่นเบิดมื้อเบิดเว็น
นั่นแหละกินพุ่นลายเลย
แจนี่แล้วก็เดินวัดใครแน่บ่ค่อยมีฝุ่น
มันบ่ค่อยมีลมไปไหนแล้ว
เดินวัดมันบังเอานั่นได้บังเพื่อน
แม่น อยู่เตียงเฮือนสาวฝนน่ะขี้ฝุ่นหลายขนาด
ที่พุ่นขึ้นมาแต่ทางบัดนี้โอ้ยพอดีแล้ว
เอาไหมกินนะบ่
โดยกินแล้วจ้ำแจ่วจ้ำเกลือคือกัน
กินแล้วบ้าง
อืม
เออ
<laughs>
เนาะมากเลยใช่ไหม
เธอหมักถั่วแฮ ชื่อบ่อันนี้กะ
ทั้ง
จะให้บ่
แม่น
แม่ตู้ต้องชูโบให้
เข้ามา
คนหายตลอดอ่ะ
เข้ามา
โดย
บ้านเนี่ยมาป้ากันอยู่นี่ได้กินอยู่นี่นะ
งุมไปได้ข่าวมันก็แรงนะ
แม่นลมพัดโพด
กินอยู่นี่แล้วป้ากันนี่ได้
บ่เราบ่มีตู้ใส่มันเลยเหี่ยวเนาะ
เนี่ย
คันว่าบ่อยากให้มันเหี่ยวเราล้างใส่ถุงไว้มันก็ทนอยู่ คันเราบ่ล้างนะมันเหี่ยวเข้า
เดี๋ยว
นั่งมาแต่บ้านนี่
โดย
สบายอ่ะ
สว่างพูนพู้
เออสบายเลย
เออสว่าง
พู้เราอยู่
เดี๋ยวเราสลายว่าออกจะทำ
<laughs>
เนาะ
มาสลายดิ
เอาผู้นั่งดินนำสาวบุญบ้านเฮาพู้
อืม
สิบ่รบกวนเด้อฉันเด้อ
กินแล้วบ่กินแล้วบ่เพิ่นน่ะ
เลยมาไหม
กินแต่มาพุ่น
บอกว่า อืม
<laughs> มาฮอดมากินข้าวโลดบ่ได้เฮ็ดหยัง
อืม
เอาให้เพิ่นกินข้าวก่อนเนาะบ่รบกวนเพิ่น
ได้ได้
เลย
ฟาดมีแต่แนวเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านเฮา
เนี่ยพี่ก็พอดิ
แม่น <laughs>
ได้สบายแล้ว
เอ้าสบายดีสว่าง พี่เด้เพิ่นกำลังกินเมี่ยงหมักถั่วแห่พู้นเป็นตาแซ่บคือหยังนี่ <laughs> บ่ให้เพิ่นกินสองผัวเมียเพิ่นมัน
ก็เบะแล้วท่านเขายังไปพัก
โอ้สาวแตวก็ได้เซาเมื่อยเซาไข้อยู่บ่นี่เฮ็ดยามใดเฮ็ดแต่เวียกเนาะ กินได้บ่ข้าวน้ำน่ะ กินก่อนได้สาวแตวเอ้ยเป็นลมเป็นแล้งได้นี่ อ้ายพี่น้องเอ้ย
บ้านนี่ก็เก็บบกบนมือติ
ตั้งแต่มาเห็นเฮ็ดเวียกตั้งแต่เช้าบ่ได้อยู่ได้เช้าแล้วก็ป๊าดคนนี้ยังมาดุมามันขยันกระดกกระดอนี่ ถึงสิน้อยก็น้อยพี่ขี้หนูตัวนี่ เฮ็ดเวียกเบิดมื้อเบิดเว้นบ่ได้พักบ่ได้เซาเนาะคือซักเสื้อกับพี่น้องเอ้ยผู้ เต็มผู้อาญะอยู่พี่น้องเอ้ยผู้
แค่ตู้บ่จังเลยนะตกทางนั้นบัดยามยาก
ทั้งเสื้อลูกเพิ่นก็โซนนั่นเนาะเสื้อเพิ่นอันนี้
เอาเด็ด
แล้วก็
เท
ผ้าปูที่นอน
โลกเพิ่นนุ่งอาบน้ำเนาะ
อันนี้ก็ตากที่นอนเนาะบ่ให้มันอับ
บ่อึดแต่บอนคือตะ
อ่อนซ่อนแต่บ่อนตากแล้วข่อยเพื่อนข่อยเด้อป๊าดคันเวลาซักเสื้อผ้านี่ ตากซ้อนซ้อนซ้อนกัน
แม่เพิ่นตากกะตากอันว่ามันไกลทางอยู่
ปลอดโปร่งปลอดภัยจากขี้ฝุ่นเนาะแบบว่าบ่ยันขี้ฝุ่นมาเกาะมาจับพี่น้องเอ้ย เพิ่นแต่ละตัวเพิ่นก็ปรับน้ำยาทุกผืนเลยเนาะพี่น้องแต่ว่าทั้งสาวปูนลายนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตบน้ำปลาร้าเลยบ่เคยได้ใส่น้ำหยกน้ำยาปรับผ้านุ่มนี่ ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ทั้งสร้างเพิ่นน่ะพักผ่อนเนาะพี่น้องพักผ่อนกินข้าวกินน้ำ แต่ว่าทางสาวแตวเรานี่ จักเราได้พักหรือบ่ได้พักเฮ็ดไว้ไว้อยู่คือพี่น้องเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ซักเสื้อซักผ้าก็เกาะก็ก้อยอยู่ดุมันคือสิเมื่อยบ่เป็นได้สาวแตวนี่ หาแบบว่าอยู่ซื่อๆบ่เป็นนะเนาะหาแนวเฮ็ดกังเกาะกังก้อย โอ้พี่น้องเอ้ย
เย็นก็บ่จ้า โอ้แม่ไปสูบยาบัดนี้เนาะ
น้อยน้อย น้อยโอ้ยาชองก็บ่ไหวหุ่นเลย
สูบยาซองบ่ไหวเพิ่นว่ามันแพงเพิ่นว่าเนาะ ยาซองมันบัด มันก็สิแพงลื่นยาห้ำเนาะ ยาที่เพิ่นไปเฮ็ดเอาเนาะ ยาห้ำมันบัดสิถูกแน่แต่ว่าเราจืกเราซื้อเจี้ยอีกต่างหากก็มาห้ำเองเนาะ
อายุฉันก็ถูกแล้ว
โอ้ยบ่ได้เลย
บางคนเห็นเป็นจากปุ๊บคักแล้ว
คือในบ้านเฮาหันเขาซื้อฟรียาเราผู้
ไปทางไรก็
ความจริงนะ
ลมช่วยมาป้าก็ติด
พระยาเราเขาสู้เขาก็ ยินเข้าไป
เตี้ยก็บ่ต้องยากเราบ่ต้องยากเตี้ยกาไก่
ป้าพี่น้องมาเบิ่งบล็อกเพิ่นก่อนคืองามแท้นี่เนาะ
เตี้ยลูกหลานอันว่าเขียนหนังสือแถว
กุ้งไม่ต้องกิ๊ก
ป้าเลยก็
<coughs>
มาสิสักยาได้
เมียก็บ่มี
บล็อกเนาะพี่น้องป้าดเบิ่งเบิ่งเบิ่งทรงหยังอั่น เบิ่งลายมันก่อนพี่น้องเอ้ย
ทางผู้นั้นก็ถูกอยู่บ่ก็ใจเมื่อยแท้
เฮ้ย
ผู้นอนอยู่แล้ว
โอ้คนบ่ชุบยาดอก
ป้าดพี่น้องเนาะลายน้ำพี่น้องเอ้ย บล็อกแก้วเพิ่น บล็อกแก้วแม่นแล้วเนาะ บล็อกแก้ว
นี่สาวลาย
บล็อกเพิ่นลายน้ำงามแท้นี่
โอ
ลาย้น้ำแบบ ลายน้ำหยดเนาะแม่นบ่พ่อ
โดย
เพิ่นสิเอาแบบยืนเพิ่นสิเอาแบบนอนไปเนาะ
<laughs> จักสิยืนหรือสินั่งแล้วว่าเพิ่นตั้งนี่ ต้องถามสาวแต๋วแหล้วเนาะ เพิ่นสิเอาแบบยืนหรือแบบนั่ง
เออแบบบางคนก็เฮ็ดแต่ว่าตั้งเป็น
บางคนก็ตั้งเรียงกันไป
เหลี่ยม
บางคนก็เอียง บางคนก็เอาสองก้อนเรียงกันขึ้นเป็นแถวหั้นนะ จักเพิ่นสิเอาทรงใดอันนี้ จักสิเอาทรงแบบว่า เป็นรูปหยังอันว่าเป็นเหลี่ยมๆนะ
เป็นจังได๋ช่างกินข้าวแล้วบ่แต่เมื่อยแท้นี่
กินแล้ว กินแล้วกิน
โอ้ ผู้ที่หยุดน่ะ เพิ่นชื่อสร้างยาวบ่พ่อ
โดย
โอ้
บ่ได้หยุดแล้วเพิ่นไปเฮ็ดอยู่พุ่น
โอ้ FC เพิ่นคิดฮอดว่าถามหาสร้างยาวมื้อใดสิมาว่าซั่น บ่ฮู้แหล้วเนาะ บ่เคยถาม
มาเรื่อยตอนแรกคือเข้ามาในวานนี้
มานี่บ่
โดย
มาในบ้านนะอยู่ที่เนาะ
แต่ว่าเราหากบ่ฮู้มื้อใดเราสิมาเฮ็ดอยู่นี่เนาะ
บ่ได้มาแล้ว
มาแล้ว
บ่ได้มาเลย
อ๋อ บ่มาเลยงานนี่นะ
มาแล้ว
คือเพิ่นหย่าแล้วเนาะ
ยาเลย เพิ่นยาเลยเพิ่นก็บ่มานั่นแหละ
อ๋อ เพิ่นหย่าแล้วบ่พ่อ
เจ้ามาตามเพิ่นว่า ไปรับงานเหมาใหม่
เออไปครับโรงเรียนนี่แหละ
อืม
โรงเรียนบ้านกกตาลปลาไหล
เพิ่นไปเฮ็ดโรงเรียนบ้านกกตาลป่าไร่สร้างยาว ตอนแรกลูกคิดว่าเพิ่นหยุดแน่ จังพ่อจังบ่เห็นมาทุก ถ้ามามื้อใดก็บ่มาเนาะ แท้แม่นเพิ่นหย่า เอาเก็บไว้ให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาสิเป็นฮอยเนาะ แต่ว่าก็งามเนาะ สาวบุญบ้านนาเลือกสีให้พี่น้องเอ้ย
จะกองสลาย
สาม ห้าแก๊ส
ลูกแก้วเนาะ
นี่เอิ้นว่าซ่องลมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เด้ คันว่าสิแม่นเนาะ คันว่าตัวข่อยได้ยินเพิ่นเอิ้นว่าซ่องลมเนาะ อันนี้ โธ่ เสียงหัวเป็นตานัวแซ่บตานัวแท้บ่าวแสนนี่ เสียงหัวแซ่บหัวนัวขนาด
หัวกันไว้
<laughs> บ่าวแสนอารมณ์ดีแล้วบ่าวแสนเสียงหัวเราเป็นตาแซ่บคือหยังนี่
โอ้ยถ้าตัวใหญ่นี่น้ำใจที่เขาเลย ใส่รถเนาะ เอาอย่าง
ว่าแล้วฟ้าวเร่งเนาะ
ไว้ไทยปีใหม่บ่
ปีใหม่ก็เลยหยุดอยู่บ่พ่อ
จังว่านี่นะ
คือว่าแล้วเนาะ หยุดก็จักสิไปไส
สายลักไปเด้อ
หยุดก็บ่
บ่สู้ได้ไปเล่นไปเที่ยวดอกมันหยุดบ่หยุดมันก็บ่หยุดก็ได้ดอกเฮา
หยุดก็อยู่เฮือน บ่หยุดก็อยู่เฮือนเนาะ
อืม โอ้อันนั้นดอก บ่ค่อยสิไปทางใดดอก
บ่ค่อยคึกคื้นเนาะ ปีใหม่หรือปีเก่าก็ ถ้าเงินในถุงบ่มีแหละ สิปีใหม่หรือปีเก่าก็บ่ม่วนสำหรับลูกนี่พ่อเอ้ย
ปียังกะยา อ่า
ถ้าเงินมีถุงมีน่ะคืออุ่นใจหุ่มๆ
อ่า
ถ้าเงินบ่มีโลด ปีเก่าหรือปีใหม่ก็น่าเศร้าคือเก่าสำหรับลูกนี่
มีเงินเฮาซื้อเนี่ยแซ่บๆมากินในครอบครัวเฮา ก็สิดีกว่าเฮาไปอยู่ขึ้นไปขึ้นมา
แม่น
ได้กินพร้อมกันกิน
ก็บางคนก็เคยได้ยินมาแล้วพ่อเอ้ยแบบว่าปีใหม่นี่กินเหล้ากินเบียร์เบิดเงินเป็นล้านสองล้านบัดปีใหม่จบแล้วบัดไปหาเอาข้าวไปขายจนสิเบิดครึ่งเหล้าก็มีบางคนน่ะ
ใช่นี่เลยสิ
<laughs>
นี่เบิดนั่นแหละ บังเอิบน้ำหมู่ผู้มี
บ่เห็นเพิ่นมีว่าปีใหม่ปีใหม่อะเพิ่นมีเนาะเฮาบ่มีบัดสิจักปีเก่าปีใหม่
เพิ่นมีไง เฮาบัดนี้ไปนำเขานำบ่ได้เฮา
สำหรับเฮาคนจนนี่จักแต่อายุเท่านั้นแหละฮอดปีใหม่มันโอ้ได้อายุแล้วเพิ่ม เพิ่นมีเงินเพิ่นหลายเพิ่นน่ะจักปีเก่าปีใหม่เนาะ
เพิ่นผู้มีเพิ่นแยกไว้โลด
อ่า แยกไว้ลิ้นโดยเฉพาะเนาะ
สิลินเบิดจักล้านแบบนี้โลด
เจ้าบัดเงินล้านนี่แบบระดับเงินในครอบครัวเบิดเฮือนเบิดซานเนาะเงินล้านนี่
เฮาบัดจะคุ้มครองไว้ดำล้านก็ยังยากนี่นะในครอบครัวเฮา
แม่น แม่นคือพ่อว่าเนาะเงินบ่มีโลดโอ้ยจักปีเก่าปีใหม่ คือเงินแบบ400,000 500,000ก็เฮาเอาไว้ซื้อใส่ครอบใส่ครัวบัดได้ของใช้หลายอย่างเนาะ
ครอบครัว นี่ก็เด็ก
คันเอาไปลิ้นบัดได้แต่ผู้เดียวเด้บัดนี้
ได้แต่ผู้เดียว
เมามาแล้วก็นอนโอ้ยเบิดเลยบัดนี้ คันไปซื้อเครื่องใช้ในเรือนบัดได้ใช้หลายมื้อ
คือแต่ว่าเอาแล้วขัดปีใหม่แหละก็มีหยังแหละก็พอมันซื้อมากินในครอบครัวโลด
แม่นแบบนั้นก็มีความสุขได้พอแบบ หยุดพร้อมหน้าพร้อมตากิน
พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมกันกินหน่อย
แนวแซ่บๆได้กินร่วมกันเนาะ กินอาหารแซ่บๆพร้อมหน้าพร้อมตา
ไปกับ สมมติว่าผัวไปเมียอยู่
ได้ส่ำนั้นก็ถือว่าดีนะ
ผัวอยู่เมียไปใช่ไหมนี่ก็ผู้ไปมันก็สนุกแล้วผู้ไป
<laughs> ผู้ใหญ่
ก็ม่วนแล้วว่า
<laughs>
ผู้มันอยู่ในเฮือนนี่ที่บ้านนี่
โดย
คันที่ไปเบิดปัดเงินเจ้าปัดหน่อยบ้าน
แม่น เฮาก็ลิ้นอยู่เรือนได้เฉพาะคันแบบว่าซื้
อยู่ในเฮือนเฮาใครนี่พร้อมกันดิ
อแบบว่าแนวแซ่บๆมากินแล้วก็เปิดตู้อยู่เรือนนี่
เฮาพร้อม
คักอยู่แบบน่ะ
เฮาพร้อมกันนะเลียน่ะ
ก็สิบ่เบิดหลายเนาะ
เบิดก็ใครได้พร้อมกันเบิด
แม่นได้กินอิ่มเบิดทุกคน
เจ้าสิเว้าข่อยก็เว้าบ่ได้บาดนี้
เจ้าก็อยากดิ้นคือกัน
พร้อมกันกินนำกัน อันนี้เบิดมาจะได้เงินสิซื้อพริกปลาแดกแป้งนัวเงินสิซื้อแป้งนัวก็บ่มีบ่อยไผให้เจ้าไปฮะมันสิเว้าไปแบบนี้แล้วบาดนี้
<laughs> แม่นมีข้ออ้าง
อันเจ้าบ่ไปก็แต่ยังมีอยู่ดอกก่อนว่า
อ๋อ ทางลูกคือกันแหล้วปีใหม่นี่คนอื่นกลับไปหาดิ้นไปนะทางลูกอะ แนวมันบ่ค่อยเปลืองเงินเนาะ ของดิ้นจักปีใหม่ปีเก่านี่สำหรับผู้เพิ่นมีเงิน ไปหาลิ้นหาเที่ยวเนาะเขาบ่มีเงินก็เฮ็ดเวียกวนไปพี่น้องเอ้ย หาเช้ากินค่ำ ชีวิตของคนเฮาก็แตกต่างกันเนาะ ผู้เพิ่นมีก็มีล้นฟ้า ผู้บ่มีก็ข้าวสิกินแต่ละคาบก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ย อุกเนาะ ผู้บ่มีบัด โอ้ย ได้ข้าวกินตอนเช้าแล้ว ถ้ามีข้าวกินกลางเว็นคือสิมีแฮง คือสิดีเนาะ แต่ผู้เพิ่นมีบัดแสวงหาอย่างอื่นเนาะ เพราะว่าคนเฮา สิ่งที่ขาดมันบ่คือกันเนาะ ผู้มีบัดต้องการเวลา เพราะว่าคน ทางสาวบุญหลายก็เคยได้ยินเพิ่นเว้าเนาะ คนมีเงินนี่ คนรวยนี่ มักจะบ่ค่อยมีเวลาเนาะ ป๊าด ผู้เฒ่าเพิ่นก็มาแล้วเนาะ อ่ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ทางสาวบุญหลายก็สิได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเด้อ ไว้พบกันคลิปหน้าเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย FC เบิดสู่ผู้สู่คน เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เบิ่งโฆษณาบ่ข้ามโฆษณาให้สาวบุญหลายเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี